อ่ะลืมพี่น้อง ลืม มาเด้อกินมันพี่น้อง มาเด้อกินมันผู้ใดสิกินมัน วันนี้จะทดสอบไลฟ์สองเครื่องนะ ทำเวลานะ สวัสดีสาวอุบล วีจะไลฟ์สองเครื่องอะ เครื่องนี้วีอาจจะไม่ค่อยได้ทักนะคะ ทำเวลานะ จะเริ่มทำเวลานะ ขอบคุณนะคะที่แวะมา สวัสดีน้องอ้ำ <laughs> พี่กำลังตั้งอีกเครื่องหนึ่งนะ ขอบคุณน้องอ้ำนะคะ ไปบ้านนี้ได้นะคะทุกคน บ้านนี้แค่ทดสอบออกอากาศนะ มากินมันอ่อนเลย มากินมันอ่อนเลย
ปีใหม่อ่ะ
อันนี้แค่ทดสอบออกอากาศนะ ดูกล้องแล้วเมื่อเช้านี้เนาะ จะทำเครื่องใหม่นะ ทำบ้านใหม่ แต่ก็แค่ทดสอบนะคะ วันนี้ มันต่อไปรอก่อนนะ ลองดูนะ <laughs> ไลฟ์สองอันพร้อมกัน แต่ว่าคนละตัวคนละนี่นะคะ คนละบ้านนะหมายถึงว่า ขึ้นคนละตัวนะ อันหนึ่งนี่อันหนึ่งในซิมนะคะ อันหนึ่ง Wi-Fi นะ คนละตัวเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ ตามสบายนะคะ นี่วีจะตั้งไว้เฉยๆเนาะแต่ว่ายังไม่ทำเวลาจริงจังนะคะ แค่ตั้งไว้เฉยๆ ตามสบายเด้อทุกคนจ๋าจะมาไลฟ์บ้านใหญ่นะ ทดสอบออกอากาศ เราจะมาร้องเพลงบ้านใหญ่กันนะเมื่อวานนี้ <laughs> ว้าวุ่นเลยนะนึกว่าลบไม่ได้นะ ลบได้นะเมื่อวาน มันอ้อนน้องนินเอามาให้ น้องนินส่งมาให้กินนะคะมันอ้อน อร่อยอร่อยนะคะ เสียงเข้าไหม อุ้ย8 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ8 ล้านดวงตา เสียงเข้าไหมเนี่ย เสียงเข้าไหมน้องอ้ำสาวอุบลเสียงเข้าไหมคะสาวอุบล เสียงเข้าไหมคะ ขอบคุณนะคะ8 ล้านดวงตานะ ทดสอบนะคะ ทดสอบออกอากาศนะ มาบ้านใหญ่ได้เด้อทุกคนจ๋า สิร้องเพลงให้ฟังเด้อพี่น้องบ้านใหญ่ รักฉันนานๆอย่าพัน ไม่ได้เอาไอ้นี่มาเลย <laughs> แจ้งเทวีขึ้นไลฟ์นะคะนะโอ้ย10 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ10 ล้านดวงตา เสียงเข้าไหมคะสาวอุบลน้องอ้ำเสียงเข้าไหม กินมันอ่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังนะ ความในใจ ต้อมเรนโบว์ ลูกรักได้ยินเสียงค่ะโอ้ขอบคุณนะคะ14 ล้านดวงตาเฮ้ยปังมากนะ เพิ่งไลฟ์เนาะพี่ยูก็เลยให้หลายดวงตานะ เพิ่งไลฟ์นะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ความคิดถึง ลอยไปกลางอากาศ คิดถึงใจแทบขาด เธออาจจะไม่รู้ตัว ฟังเพลงเพ้อนะคะเพ้อ พ่อสุเทพนะขอบคุณ1 ล้านดวงตานะ14 ล้านดวงตาขอบคุณนะคะ14 ล้านดวงตาเทวี สองตาพาชิมนะ มาฟังเพอกันนะคะ ไรแมน ความคิดถึง เสียงดังไปไหมคะทุกคน หรือเสียงข้างๆได้นะคะขอบคุณ2 ดวงตานะคะอย่าลืมกดเลิฟให้วีนะคะ เป็นลมละเมอเพ้อหวาดผวา ลมละเมอเพ้อหวาดผวา เห็นฟ้า พะวงเว้นโทษกฎหมายเสียงแป่งๆไหมพี่ เห็นซ้ายเสียงมันเหมือนแป่งๆนะฮัลโหลฮัลโหล เสียงเหมือนแป่งๆฮัลโหลฮัลโหล เสียงไม่โอเคเนาะพี่จี ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเสียงไม่ทุ่ม เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีคุณวีระนะคะ ใช้2 เครื่องลองดู พี่ไพบูลย์สวัสดีสาวไพบูลย์มาแล้วสวัสดีนะคะสาวไพบูลย์จ๋า ขึ้นไม่ได้สักที <laughs> เสียงไม่ชัดเลยเอาจริงเหรอ เสียงเป็นยังไง โอเคหรือยัง โอเคหรือยังพี่จี พี่ก็รู้สึกนะว่าเสียงมันไม่โอเคนะ โลโลเสียงมันแป่งๆยังไงไม่รู้ โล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 เสียงแป่งหายหรือยัง เสียงชัดครับ ขอบคุณ เพิ่งจะปรับเสียงเสียงมันแป่งๆยังไงไม่รู้อ่ะ มันมีทุ่มแล้ว ขอบคุณ7 ล้านดวงตานะ ขึ้นไม่ได้สักทีนะ เพอเพอพ่อสุเทพนะ ไม่ชัดจ้า ไม่ชัดแล้วเหรอ โอเคหรือยัง สวัสดีบ่าวน้อยคำม่วน สวัสดีนะ โอเคหรือยัง โอเคยังคะ หนึ่งโอเคกดหนึ่งนะคะ โอเคกดหนึ่ง แต่วีรู้สึกว่าเสียงไม่ชัดนะ สวัสดีพี่แตงโมนะคะ รู้สึกว่าเสียงมันไม่ชัดนะแป่งๆยังไงไม่รู้นะ ครับทุกท่านจากบ่าวน้อยนะ กาแฟเสิร์ฟจากบ่าวน้อยนะคะ สวัสดีพี่แตงโมจากบ่าวน้อยนะ เอาใหม่ <laughs> เสียงมันแปลกๆนะคะ เอ๊ะมันเป็นอะไรนะ เสียงแตกใช่ เป็นที่ไมค์วีหรือเปล่า เป็นที่ไมค์วีหรือเปล่า เดี๋ยวใหม่นะคะ สตาร์ทใหม่ โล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  โลโลไมค์มันไปแล้วเหรอ หายหรือยังเนาะ ไมค์วีไปแล้วเหรอคะอุตส่าห์โฆษณานะว่าไมค์เล็กดีนะ เสียงไม่ชัด เดี๋ยวพี่ลงตัวนี้ก่อนนะ บ๊ายบายนะคะ ทุกคนลงก่อนเด้อ <laughs>